สวัสดีค่ะ โอ้โห มาแล้วก็โดดขึ้นรถเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยากไปอาบน้ำอยากไปเสริมสวย โอ้ยชอบมากเลย
จะไปเสริมสวยแล้วจะไปเสริมสวย
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
โอ้ยเขารู้งานเนาะ
มาแล้ววิ่งขึ้นรถเลย
กินกระถินให้ค่อยหน่อยเขาจะเอาให้เป็นอาหาร
อืม อ่ะปะดาปะดา
หืม
กินกระถินกินกระถิน
อ๋อ
เออให้เขากินให้เขาอยู่ โอ้ยรู้งานว่าตัวเองจะจะได้ไปเสริมสวยรีบขึ้นรถเลย กลับมาแล้วรอเลย ใจดีใจได้ไป ไปเที่ยวข้างนอกแล้วดีใจ อ่ะกิน โอ้ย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 
ชอบกินใบไม้
เอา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 
โอ้โห เล่นน้ำเล่นน้ำ ยิ่งอากาศร้อนเนาะ มันยิ่งอยากเล่นน้ำลอยน้ำว่ายน้ำ
เดี๋ยวให้ลูกไปส่งอะไรบอก มิวกินข้าวแล้วทำไมไม่ปิดติบ เพราะว่า
ป้าก็ตัดต้นกระถินให้นะคะ ยอดกระถินอ่อนๆ
ได้ผัวแก่เด้อได้ผัวแก่เด้อ เอ้ามันกินใบไม้บ่
กิน
เบิ่งเบิ่งเอาตัวนี้
แล้วหรอใบใหม่
โอ้มันมากินใบไม้
เออใบใหม่กินมักผลไม้ยังมักเบิด
อืมดีเลยมาเลี้ยงใบไม้ที่บ้านผมเขาบ่มีเนื้อมีหนังบ่กิน ที่ไข่ต้มครับอันบักอัน หมูบู จะไปอาบข้างในนี่เดี๋ยว
เรื่องมึงตายไปเลย
เอามาไปอาบกันเอาไปร้านคุณเหรอ ร้านวานอนอาบบ่ดีบ่
นี่
ไปเดี๋ยวกู เข้า ลบไป เดี๋ยวตะโอน
ไปแล้ว พาน้องหมาไปเสริมสวย
กี่พันกันบ่น่ะหมาน่ะ
อืม
มันฉลาดจริงๆเลยดูมันคาบหมวกได้มันจะคาบหมวกเลย
นั่นน่ะพันกันแล้ว
วันนี้ก็ จะไปสองส่วนเนาะ อาปาดาก็จะไปเอา
ท่านใบสี
พานใบสีกับเสือ
กับเสือ
อืม
ปุ๊กับป้าก็ไปพาน้องไปเสริมสวย
จ้ะอืม
แอน ไปไหน
อ่าถ้าอยู่พื้นที่
อยู่พื้นที่
จ้ะ อืมไปใบสีก็มาแป๊บเดียว
อืม ไปแป๊บเดียว มาแล้วเรามาทำค้างองุ่นเนาะ
เออ ค้างหมดตรงไหน
อืม ที่ลุงปลูก
ทำยังไง
ก็ทำเหมือนหลังคานี่แหละ อืม
ทำเหมือนหลังคา
ดอกอะไรนี่ฮะ ทำไมมันสวยจังเลย สีม่วงม่วง เราเก็บ
มันไปแล้วมาเข้าห้องนะนี่
สัมภาระก่อนนะ
น้ำมันก็อยากจะเปรี้ยวแล้ว
โอ้บ่ขาดบาดนี่
ต่อแล้ว
แตงก็สวยสวยนะเนี่ย
ไปผมขาดแล้ว
เอาไปยังห้าไปต่อค่ะ
บ้ารถตู้นั่นนะ
แม่หนูห้าไปต่อแล้วไหนพวกไปเออหนูไปต่อเนี่ย
เก็บเงี้ยเงี้ยเงี้ยกับเขาพี่น้องเลย
เก็บมาให้พอไม่ได้เกี่ยวที่ สาดวะ
อะไรโอ้ยไปตั้งทีมมาแต่หมู่บ้านเนี่ยมันเสียและละกะที่นะ
เช้าทำไม่ใส่บาตรเช้า
ก็
พอตายเปรี้ยวสิ เจ้าของมันว่ะมันจะหิวมากกับยางมาก
มีลูกเล็กก็วางอยู่ตรงนอกเข้าเนาะ
มันแค่เรียนอยู่เว้ย
ไปไปจัดการได้สูประทันได้สูจะเพชรแบบนั้นนะ มันเล่นซอยได้เปรี้ยวนะ
ได้หรอไปไปกันยี่นี่อ่ะ
เบิ่งเวลาได้ไหม เบิ่งเวลาเวลาเนี่ยนะมันที่บอทันเขาอะไรนะ ไอ้ป้าแตน ค่าไปสีเฮ้ย ป้าดาแตนเอาค่าไปสีน้ำป่าสองพัน
รางวัลค่ะ
บางวันมาแล้วเมื่อกี้
เก้าเก้าได้ไปป่ะ
เก้าเก้าหมดเลย
เก้าแปด
เก้าแปดหมดแต่เก้าหกเก้าห้าเก้าสี่เก้าสาม
แปดเก้าเลย
แปดเก้าหมด
ป้าบอกให้ส่งเอา
หกจ้ะ
เดี๋ยวจะสแกนเอา
มีแต่แปดเก้า
โอ้ รถมาขายแตงนะคะ แต่ว่าแตงเรามีแล้วเนาะ ไปแล้ว
นักปี้
เลโก
เด็กอาจารย์นักปี้แปดเก้า
เลโก้ เลโก้ ไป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 เสริมสวย
ไปหัวอยู่
นอนไปเรียกกันนอนกองให้หลังเหรอ
ไป กำลังตรวจสอบ
ใจที่เจ้า
ครับ
กวนเราให้
โอ้โหดีเลยเนาะหาได้เงินจะค้ำดีเลยเนาะ
จ้ะเจ้าได้เงินเด้ โอ้ คนไปไหวไปยังไปนั่นแหละคนหลายไปถวายเงินเบิดน่ะ
เก้าสองดิป่ะ
ทั้งสองตัวเด็ดไม่มีค่ะ
มีตัวเด็ดอีก
จ้ะเลขดังเขาชอบปิดหมดเลยนะลุง ปิดมาเมืองนอกคนเลขเก้าสองสองเก้า ที่บ้านก็บ่ขาย เลขแค่ไก่ อันเบิดเลยในเว็บไปสามสิบบาทนึงเลย
นี่คนนี้เก้าสอง
แม่กาย
ไกลอีก
ยายไก่พารวย
ฮะ
แล้วใบหวยได้สามสี่งวดเลยค่ะ มันก็คล้ายกันนั่นแหละ ก็ปันอาจารย์เนาะแต่ว่าเราเป็นชาวบ้านธรรมดา มาตัวเราให้สามสามหกสามสาม
ว่าไงจ๊ะ มารดน้ำผักหลังบ้านก่อนนะคะ โอ้ พริกมะเขือแตงโมนะคะโอ้โหแตงโมของแม่ดา เขาไม่เห็นเขาเลยเหยียบมันนะ เอฟ ซี แต่ว่ามันก็กำลังโตนะนี่ ได้กินไปแล้วลูกหนึ่งนะลูกที่สอง กำลังจะโตเลย กำลังจะโตกำลังจะโต น้องแตงโมของเรา อุ้ยมะเขือเทศกำลังสุกเลย หมากละมุดเมื่อไหร่จะโต เมื่อไหร่จะโตเนาะหมากละมุดเนาะ อุ้ยกำลังแตกยอดเลย เออไม่น่าจะได้รื้อออก ค้างครัว ไปเดี๋ยวรื้อเลยดีกว่า เห็นแล้วเห็นแล้ว รื้อเลยดีกว่านะ โอ้ฝักใหญ่ ให้พริกมันขึ้น เออ อ้าวมีดกระบะคมเนาะ มีดก็ไม่คมเลย มีดขี้เมียง โอ้ เนาะ อย่างเนาะมากัดข้างมาครัวนอน นั่นสว่าง เขาเรียกว่าอย่างก็ช่วงวะช่วงวะ โอ้ โล่งเลยนะ เอฟ ซี ช่วงวะช่วงวะเลยตัวนี้ เออ เอาพริกมาหุ้งที่เป็นหมากแล้ว ช่วงวะช่วงวะแล้วบัดนี้ เอาตัว เอาพริกมองนี้ก็สิได้งาม มาเออ
เอาไม่ไปบอก
โอ้ลุงไปกับเสือ
อ๋อ
ว่าลุงบอกว่าเสือเราไปเอาใบสีก็เลยว่าเออลุงไปแล้ว เออ พอดีเป็นค้างเลย พอดีเป็นค้างพริกก็แล้วกัน พริกก็จะต้องการค้างเหมือนกัน